สวัสดีค่ะ Family เจนนี่พาแซ่บเฮฮา วันนี้มากับลูกสาว มาจ้ะพี่น้อง มากินไก่ทอดง่ายๆจ้ะพี่น้องเอ้ย กับหน่อไม้ หน่อไม้ จะแซ่บบ่จ้า แล้วก็แจ่วเนาะแจ่ว แจ่วตำเองจ้ะ นี่แหละจ้ะบ้านนอกเฮาเนาะกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อจ้าโอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สิเป็นแบบ ปวงๆจักหน่อย บ่เต็มจักหน่อย เฮ็ดแนวกินบ่จ้ะพี่น้อง เอามาจ้ะ กินกินกินน้องน้องเบลคะจะเข้ากล้องก็เข้ามาใกล้ๆสิคะลูก อืม กินจ้ะเนาะ คุยจ้ะ อืม ข้าวไง อืม ตั้งไงเนาะ อืม โอเคอ่ะ เข้ามาอีกนิดนึงลูก กินกับข้าวเลยนะคะ อ่ะ หน่อไม้ หาเลย อืม แบบมันต่ำ ผู้มันยากแต่เฮ็ดเอง ย่าเฮ็ดให้กิน มันยังกินตอนเช้าเนาะพี่น้อง ล้างหน้าเลยลูกอืม นี่กัดต่อเลยค่ะ อันกินเนาะ พี่น้องจ๋า
แกะยังไง
กัดเลยลูก อืม อืม กินข้าวเยอะๆนะคะลูก ข้าวไม่หมดเลย กัดเยอะๆค่ะ อืมอืมอืม อืมมาใหม่ เรื่องพี่น้อง อืม อืมแบบ
มีน้ำ
หืม
มีน้ำ
เอามาในตู้เย็นไปลูกไป เอาแก้วมาด้วยนะคะสีเขียวตรงนั้นนะคะ นั่น อืมแก้วเลยลูก มันเก่งมากค่ะ แก้วมาตรงกระติกสีเขียวอะ เห็นไหม มาเอากับย่าก็ได้ไป ให้ย่าให้ไป ขออภัยนะพี่น้อง มันนั่งเหมือนเดิมลูก อืม อุ้ย น้องใหม่แม่เฮ็ดเนี่ยเนาะ
เออ
มันก็เป็นหวานๆแซ่บดี
ใส่น้ำตาลน้ำเนาะ
กินกับแก้วเท่ดีอร่อยแม่
เอาอีกว่าเบิดไป
อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะป้ามาชิมดิ
เอาอีกว่าเบิดไป
อืมท่านจะเบิดแม่
ใส่น้ำตาลน้ำใส่ดีน้ำตาล
ฝีมือภูมิปัญญา อืม อืม ตั้งใจกินอ่ะ
อ่า
อ่ะเต็มปากอ่ะ อืม <laughs> มีข้าวเหนียวด้วยนะ วันนี้เหมือนเดิมเจอกันอีก ห้านาที
เป็นต้น
นั่ง อ่ะนั่งงั้นเลย นั่งงั้นเลยลูก อืม
ต้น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 
คนกลางคนโต คนกลางโอ้ยคนโตคนกลาง มาสวัสดีหน่อยลูกมาสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะก่อน อ่าตรงนี้สวัสดีค่ะอืมอ่าเข้ากล้องด้วยกันนี่แหละ เอาเลยลูก กินเลย อ่ะ นั่งดีๆนั่งให้มันถนัด อ่ะเบลอีกไหม
อีกค่ะ
อ่ะลูกก็กินเลย กินเลยกินเลยกินเลยอ่ะ กินไปนั่มให้ลูกไปนั่มจ้ะ อืมน้ำมันแซ่บ งาให้แซ่บ อร่อยไหมลูก
แม่
ไก่อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยนะ
อืม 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 อร่อยไหมน้องอันนี้กินเต่า งานเช้าผู้หากันง่ายๆค่ะ <laughs> แก้ว จำแก้วพริกขั่วกระเทียม ปลาร้า รัก อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยกินเยอะๆวางไว้ข้างๆเลยลูกวางไว้ข้างๆเลย ปิดปากค่ะ ปิดปากค่ะลูก อืมอืม อืม อืม หยิบกินได้แล้วลูกข้าวมัน อืม ปิดปากด้วยไอเหรอลูก อืม นั่งกินดีๆนะคะคุณป้านะนะมองเห็นอยู่นะลูกนะ เอาข้าวอีกบอกมามีนะ ไก่นวลบ่ ไก่น้ำปลา มักน้ำปลา
ลา อันไหนของหนู
อืม นี่ไงลูก
กินค่ะ
อืม กินข้าวด้วย
ดี
อืม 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 เนี่ยแหนแหน หน่อไม้แม่อร่อยมากเลยป้ากินกับแจ่วเว้ย ฟิน มาหายาวิชัยภูมิจะมารับลูกไป อยู่นำ ช่วงปิดเทอม อืมอืม อืม อืม Bamboo sauce spicy and fried chicken fish soft fish อืม นี่อังกฤษจักหน่อย ทุกนี้ อืม กรอบ งานมันเฮ็ดเอง ทำไมถุงพี่น้อง ฝีมือภูมิปัญญาของผู้เฒ่าแถวบ้านเนาะ ถนอมอาหารไว้กิน เป็นปี ไอ้ยาพูดน้ำใหม่หลาย นี่ข้างบนภูบนภูเขาทั้งหลายครับ คนไปหามาขายเต็มอยู่ นี่ค่ะ ต้องเฮ็ดไปกินต้องเฮ็ดขาย อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
น้ำแบบนี้นะลูก ขออนุญาตลงคอ โอ้ยกินข้าวเร็วพี่น้อง แบกจักเป็นอิหยังเวลาอัดคลิปตื่นเต้น ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยจ้าคันกิน มุมม่าม กินดูบ่ดีนะกินแบบธรรมชาติเนาะ มันแซ่บมันใดมันก็กิน แบบเป็นตัวเองนะพี่น้อง ของมันถูกปากมันก็กิน เอาตรงๆคือหมูอ่ะ
ขอขอชิมน้ำหน่อยนะ
กินเลยลูกกิน
แม่หนูอ่ะ
ชิมน้ำทำไมกินด้วยกันค่ะ แม่รินให้อ่ะ เร็วๆ กินเลย
เออเดี๋ยวไปเอาเถอะแม่น้ำ
จ้าพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ จังใดกะ ขอโทษขออภัยในการกินมุมมามนะจ๊ะพี่น้องเด้อ จังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะมีความสุข ในวันหยุดยาวสองสามอาทิตย์นี้นะคะมีความสุขกับลูกๆหลานๆนะทุกคนจ้า ไปละจ้าเจนกับลูกสาวลาไปละจ้า อาลูกหลานพี่น้องคนแน่ลาค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เจนก็ขออวยพรให้พี่น้องมีความสุขด้วยจ้า เจนรักรักรักทุกคนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ